ไม่เพียงแค่ระดับกลางเท่านั้นลงไปถึงระดับหญ้าพ่อค้าแม่ขายก็บอกว่ารีบๆจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมนะครับ ที่ตลาดสดเทศบาลอุทัยธานีนะครับมีเสียงบ่นกันแบบดังระงมเลยนะฮะ ที่บ่นกันเพราะตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นผักนั้นยกพาเหรดกันหมดนะครับเรื่องของราคาพริกขี้หนูสวนตอนนี้ถึงกิโลกรัมละสามร้อยหกสิบบาทมีแนวโน้มจะไปแตะถึงสี่ร้อยซะด้วยซ้ำไปผักสดชนิดอื่นราคาสูงหมดแตงกวาจากกิโลกรัมยี่สิบขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสี่สิบบาทถั่วฝักยาวจากสี่สิบบาททะลุหกสิบเรียบร้อยซึ่งเป็นผลจากอากาศร้อนจัดช่วงนี้และทำให้ผลผลิตลดลงนะครับแนวโน้มราคาจะขึ้นต่อส่วนแม่ค้าไข่ไก่ที่ตลาดสดเมืองนครราชสีมาเรียกร้องให้ตั้งรัฐบาลโดยเร็วพร้อมฝากว่าเมื่อเข้ามาแล้วก็เร่งแก้ปัญหาปากท้องอันดับแรกเลยตามที่เคยหาเสียงไว้เพราะประชาชนยากลำบากมานานแล้วส่วนชาวสวนชาวลำไยปีที่แล้วราคาตกต่ำปล่อยเน่าคาต้นหนักสุดโค่นทำฟืนปีนี้ปรากฏว่าอธิบดีกรมการค้าภายในวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมพาผู้ประกอบการผลไม้ส่งออกนี่นะครับแล้วก็ผู้ค้าน้ำมันและโรงงานกว่า ยี่สิบ แห่งในโครงการอมก๋อยโมเดลเข้าทำสัญญาซื้อลำไยล่วงหน้าตั้งแต่ต้นฤดูการผลิต หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ตันนะฮะแล้วก็ส่งไปทำลำไยอบแห้งแล้วก็ซื้อลิ้นจี่ สามพัน ตันซื้อมะม่วงอีก สี่หมื่น ตันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งกำลังออกสู่ตลาดและก็เร่งกระจายผลผลิตต่อไปนะครับเพื่อป้องกันความผันผวนของราคาและทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นอยู่ได้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์ติดตามนะครับความคืบหน้าสัปดาห์หน้าก็ยังเป็นปัจจัยเรื่องการเมืองกับตลาดทุนและเศรษฐกิจไทยนะครับช่วงนี้ผมลาท่านผู้ชม